สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐวุฒิ ชัยชนะ ชื่อเล่นชื่อนัท เป็น iStudent รุ่นที่ 47 ผมฝึกงานอยู่ที่บริษัทโตโยต้าขอนแก่น ในตำแหน่ง Data Analyst ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของฝ่าย BX หรือ Business Intelligence ระหว่างการฝึกงานนะครับ ผมได้รับมอบหมายให้ช่วยพี่ๆในทีม จัดทำรายงานและพัฒนาแดชบอร์ดต่างๆสำหรับองค์กร เช่น รายงานข้อมูลยอดขาย รายงานข้อมูลลูกค้า รายงานข้อมูลที่สำคัญอื่นๆ เพื่อช่วยให้บริษัทสามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ในการวางแผนและพัฒนาธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพครับผม สำหรับโปรเจกต์ที่ผมรับผิดชอบนะครับ คือการพัฒนาระบบแสดงผลข้อมูล Data Visualization โดยทำในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการของฝ่าย HR เป้าหมายคือการปรับปรุงการรับสมัครพนักงาน และการคัดเลือกบุคคลเข้าทำงาน รวมถึงการสร้างแดชบอร์ดเพื่อแสดงภาพรวมการทำงานของฝ่าย HR ให้สามารถติดตามและประเมินผลการทำงานได้อย่างชัดเจนและรวดเร็วครับผม ในการฝึกงานครั้งนี้ทำให้ผมได้เรียนรู้หลายสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นทักษะ Soft Skill หรือ Hard Skill รวมไปถึงประสบการณ์จากการทำงานจริง ซึ่งในห้องเรียนของเราไม่อาจมีโอกาสได้เจอ อีกทั้งยังมีการทำงานร่วมกับในส่วนของหน้างานและแผนกอื่นๆ ในส่วนโมดูลที่ได้ใช้นะครับ ส่วนใหญ่ของผมก็จะเป็น DA เพราะโปรเจกต์ที่ต้องทำในทุกๆวันของผม จะเกี่ยวข้องกับพวกข้อมูลต่างๆ การวิเคราะห์ข้อมูล การออกแบบ UX UI การวางโครงสร้างฐานข้อมูล รวมไปถึงการเขียนโปรแกรมเพื่อพัฒนาระบบครับ สำหรับรุ่นน้องนะครับที่สนใจในสายงานนี้ ผมก็อยากจะฝากข้อคิดไว้ว่า การเลือกทำสิ่งที่เราชอบนั้นสำคัญมาก เพราะเมื่อเราต้องเจอกับงานที่ยากหรือท้าทาย ความชอบในสิ่งที่ทำจะช่วยผลักดันให้เรามีแรงจูงใจในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอยู่เสมอครับ ขอบคุณครับ